จะจะเอาออกก็เอาออกเนี่ยตอนขาย ตอนขายบอกว่าอะไรวะ ตัว ตัวหาห้าตัวห้าร้อย
เราหาซื้อแพง
เออ
แต่ตอนขายหาถูก
ได้คงบินมาเลย
มาเร็วหาหมูมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเอาไปอีกไป
วงใหม่เลยใหญ่เนี่ย การขึ้นแข่งได้
ตอนแรกมีคนจองแล้ว
ได้ ได้
มาหาหมูมาเร็ว ลงคอนข้างหน้ากูว่าแล้ว นิสัยมึงอ่ะ <laughs> เอี้ยกล้วยลง มาเฟียลง แหมโดดขึ้นหัวกูอีก